สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับเด็กหญิงด้วยดาวสุดน่ารักอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า เวลาฟันผุเวลาแปรงฟันมันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตอนที่หนึ่ง โอ๊ยเจ็บฟันจัง โอ๊ยเจ็บ ไปหาหมอดีกว่า เจ็บ หมอครับ ช่วยด้วยเจ็บ นี่นะคะ เวลาฟันผุจะเจ็บแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมเชื้อโรคเต็มไปหมดเลย ว้าว ต่อไปดูตอนที่สองกันค่ะ ตอนที่สอง นี่นะคะทุกคนนี่ พอมาถึงตอนที่สองเห็นไหมคะนี่ แปรงฟันฟันจะได้สะอาดยิ้มได้ ดูสิคะอู้ต้องแปรงฟันนะคะ ทุกคนฟันจะได้สะอาด ไปดูตอนที่สามกันค่ะ ตอนที่สาม ยิ้มฟันขาวไม่เจ็บเลยสวยมาก เห็นไหมพอแปรงฟันเสร็จแล้วก็ฟันขาวแล้วก็สวย เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าเราแปรงฟันเราก็จะฟันขาวนะคะ แต่มันยังไม่จบยังมีอีกเราไปดูกันนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน นี่ อย่าลืม ขอบคุณมากค่ะ แต่น้องๆแปรงฟันกันไหมคะ อย่าลืมกดติดตาม ได้ช่องรูปไวดาบางฮากิมแฟมิลี่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ